โอ้โห น้องมารีนเป่า เป่า เป่า ไม่เอา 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 ไม่เอา
อากาศร้อนจังเลยค่ะ มีของเล่นอะไรเย็นๆบ้างคะ
โอเคเลย น้องมารีนอยากจะเล่นของที่ทำให้มัน
เย็นเย็น
เย็นเย็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องมารีนเล่น Water Balloon ของเล่นนะคะที่แม่บอกไปเมื่อกี้เรียกว่า Water Balloon นะคะ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณแม่ไปซื้อมาจากร้านขาย 20 บาทนะคะ เอามา2อันเลยมาให้น้องมารีนเล่น เพราะว่าน้องมารีนร้อนมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว ทีนี้เอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ เอาดูถุงก่อน ดูถุงก่อน อันนั้นน้องมารีนแกะไปแล้ว มันจะมีชื่อว่าอะไรนะ Water Balloon นะคะ ลักษณะถุงก็จะเป็นแบบนี้ 20 บาทเองค่ะ 20 บาท โอ้โห น้องมารีนเป่า เป่า เป่า เอาหันข้าง หันข้าง โอเค หันข้างไปฝั่งโน้น หันข้างฝั่งโน้น เอาน้องมารีนเป่าดูสิ เป่าดูสิ ว้าว ว้าว ฝั่งนี้ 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 หันมา เป่า เป่า เป่าให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้โห สีสันสดใสสวยงามมากเลยค่ะ แต่วิธีเล่นจริงๆไม่ได้เล่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อ้าว มาดูค่ะ โอเค นะคะ ลักษณะของมันด้านบนตรงนี้นะคะ ไว้ใส่น้ำ อ้าว น้องมารินแกะ อันนี้ก็มีลูกโป่งหลายๆลูก แล้วก็จะมียางเห็นไหมคะ มียางรัดอยู่ที่ปลายเส้นนะคะ
อุ้ยเย็นได้ทั้งไปเลย
โอ้ น้องมารินแกะแล้ว แกะแล้ว ไหนดูสิคะ ดูสิคะ
แม่ตรงนี้มันหนีแล้วอะ
อ้าว มันหลุด เดี๋ยวเอามาใส่ใหม่ มันหลุดไปอันนึง
ไม่เป็นไรค่ะแม่
โอ้ จะมีลักษณะแบบนี้ อ้าว ด้านบนสามารถใส่แล้วก็หมุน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 ค่ะ หมุนให้เพื่อนๆดูค่ะ ให้มันลงล็อกแล้วก็หมุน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 นะคะ โอเค คราวนี้
อันที่ยังไม่ได้หมุนเทีย
หมุนแล้ว แม่หมุนให้แล้ว คราวนี้ เอาชี้ให้เพื่อนๆดูว่าเราใส่น้ำทางไหนคะ
ใส่น้ำทางนี้ค่ะ
ทางไหนลูก
ทางนี้
ทางนี้นะคะ เราจะใส่น้ำ เดี๋ยวเราเตรียม เราจะเปิดน้ำแล้วนะ มันเริ่มน้ำเริ่มมาแล้ว น้ำเริ่มมาแล้ว
ว้า
ว้าว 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 ว้าว
แม่มันต้องรัว
ใส่มาแล้ว น้ำใส่แล้ว
นี่มันรัว
สนามรั่วไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห ตอนนี้น้ำหนักเริ่มมากขึ้น อึ๊บ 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 เดี๋ยวนะคะ พอน้ำมันเริ่มเต็มนะคะ
แม่ตรงนี้
มันก็จะเริ่มหล่น
มันรั ว
ไม่เป็นไรค่ะ ยกเร็วน้องมารินยกไหวไหมคะ โอ๊ยไม่ไหว อ่ะเดี๋ยวแม่ยกให้แม่ยกให้ โอ้โหคราวนี้มันก็จะหล่นเริ่มหล่นเริ่มหล่นปุ๊บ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 โอ้โหพอหล่นแล้วหล่นหล่นหล่น หล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
อยากเล่นอ่ะ
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูหน้าน้องมารินดูหน้าน้องมารินหลุดแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
เยี่ยมมาบ้าน
ปุ๊บโอ้ หมดเลยคราวนี้ ตรงนี้แม่ก็จะ รดน้ำน้องมารินเลยรดน้ำน้องมารินเลยอ้า ฮะ รดน้ำเลยรดน้ำเลยรดน้ำเลยอ้า สนุกไหมคะ อ้าว ไหนไหนดูสิคะ เด้งดึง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 
น้องจะไฟนะ
กว้างเหรอ
ใช่
โอเคลองกว้างดู
หนึ่งสอง
เอาฟางเอ้ย เอาหนึ่งสองสามโอ้โห คว้างไกลๆคว้างไกลๆโอ้โห โอ้ยลูกไก่มาลูกไก่มา แตกเพาะเลย
เอาอีกน้องอยากเอาอีกไม่เอาอีกเลย
เดี๋ยวมันหล่นมันหลุดมาจากน้ำแล้วก็พอดีเห็นไหมคะมันก็จะมีสายยางเห็นไหม
แล้วก็มันถึง
มันมียางอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องมาปิดน้ำให้แม่หน่อย มันก็จะมียางอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็น้ำก็ไม่หลุดออกมาเห็นไหมมันจะมีลักษณะแบบนี้เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงปึ๊บ เด้งดึงเด้งดึง แล้วก็ปลายสายเห็นไหมคะลูกโป่งหลุดหมดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยน้องมารีนเล่นน้ำสนุกมาก
แม่ทำไมน้องเปียกอ่ะ
เปียกเลยค่ะเปียกเลยค่ะเปียกไปเลยค่ะ เอาลูกไก่อาบน้ำหน่อยลูกไก่อาบน้ำจิ๊บจิ๊บจิ๊บ สนุกมากๆเลย
โอ้ยนี่มันหลัว
อะไรนะ
นี่มันหลัว
รั่ว มันรั่วค่ะ
มันหลัว
มันรั่วค่ะ
อุ้ย
เอ้า
one two three four five
ว้าว
ไม่เอาอีก
ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ว้าวเปิดน้ำแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วบางลูกมันก็รั่วบางลูกมันก็รั่วน้องมารินจับจับจับ โอ้ยเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วเอาน้องมารินจับเร็วจับจับลูกจับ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  มารินจับจับจับมารินแม่หนักแม่หนักมากเลย แม่หนักมากเลยโอ้ยว้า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 ยจับแล้วลูกจับเร็วจับเร็วจับเร็ว จับจับจับ เออแบบนั้นแหละแบบนั้น เริ่มแล้วมันเริ่มจะหล่นแล้วมันเริ่มจะหล่นแล้วค่ะ โอ้ยโอ้โหหล่นทีเดียวเหลือลูกเดียวว้าว ก็คืออาบน้ำสบายใจอาบน้ำสบายใจ
ไม่แตกสักนั้นเดี๋ยวมันแตก
มีสีอะไรบ้างคะมีสีอะไรบ้างคะ
บลู พี่
Green
ตักผมดีกว่า ซุปเปอร์ซุปเปอร์
ต่อไปสีอะไรคะ สีอะไรจ๊ะ
พิง
Pink
ดึง
ดึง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 โยนให้พอเท้าน้องโยนให้พอเท้า โยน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 เอ้ย blue ค่ะอยากได้ blue ค่ะ
ไฮโปน่ะ
อยากได้ blue ค่ะ เอาขวางใส่ปะเท้าน้อง เร็ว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 
เดี๋ยวนะ
เอาดูสิเอาไปที่หน้าเลยสิ โอ้ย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 ไม่แตกไม่แตกโอ้ย แฟบเฉยๆมันแฟบเฉยๆมันไม่แตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งสอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียวเสียวแม่เสียวนะแม่บอกก่อนแม่เสียวมาก แม่เสียวนะโอ๊ยทำไมมันไม่แตก แตกเหรอ แตกเหรอ
แม่เสียแล้วบ้างจุ่มหัวไหม
เสียงพูได้ได้ วาย โอ๊ยเข้าหน้าบ่ เข้าหน้าน้องไหม โอ้ย
เอาไหนดีนะอยากเลือกก่อน
ยังมีอีกเหลือกี่ลูกเหลือกี่ลูกแล้วคะ เหลือกี่ลูก
บลู
เหลือกี่ลูกแล้ว
มีเยอะมากเลยตรงนี้มีเยอะค่ะตรงนี้มีเยอะมาก
ตอนนี้สภาพบ้านเราเละตุ้มเป๊ะ ด้วยฝีมือของ น้องมารีน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เอาเพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็ไปหาซื้อที่ไหนคะ ร้านขายของกี่บาทแล้วลูก
220 บาท
ร้านขายของ20 บาทเอ้ย วันนี้น้องมารินสนุกมากๆเลย อ้าว สำหรับคลิปนี้ เป็นยังไงคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะก่อนนะลูกสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย